สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานกันนะคะ นี่ก็กะทิก็ยี่ห้อนี้เลยพริกแกงเขียวหวานก็ยี่ห้อนี้นะคะ มีขายที่เกียร์มซูเปอร์ ก็กลับมาจากที่ทำจากทำงานที่เฮาส์บอดี้นะคะยังเปียกๆอยู่เลยเหงื่อแตกพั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 ก <laughs> ยังไม่เปลี่ยนชุดเลยอืม ก็ ร้อนค่ะร้อนอบอ้าวแต่ก็อยากกินแกงเขียวหวานเออแกงเขียวหวานกินกับเส้นอุด้งนะคะ เนี่ยก็ นานๆจะได้กินทีต้องมีกะทิถึงจะได้กินนะคะต้องไปซื้อกะทิมาเออถ้าไม่มีกะทิก็ไม่ได้ทำสักที นะคะก็ทำง่ายๆทำง่ายมากเลยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเออ ก็ใส่ผักก็มีมะเขือมะเขือม่วงแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ แค่นี้เองไม่มีอะไรเลย <laughs> เอาตามที่เรามีนะคะ เนี่ยเส้นก็เส้นอุด้งยี่ห้อนี้แหละโอ้ยมีขายที่บิ๊กเฮาส์ยี่ห้อนี้อร่อยราคาถูก อ่าร้อยร้อยสามสิบแปดเยนเท่าไหร่นี่แหละอ่า เนี่ยยี่ห้อเนี้ยชอบเอออร่อยกว่าเส้นโซเมงอีกนะ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบนะคะเออป้าเขาชอบเขาชอบยี่ห้อเนี้ย ก็เออใส่ไปเลยสองตะบะสองมัดนะคะแล้วก็ต้มไป อ่าต้มไป ก็ตั้งเวลาระหว่างนั้นเราก็ทำแกงเขียวหวานไปด้วยไงเออก็ประหยัดเวลาใช้เวลาไม่นานนะคะอาหารเที่ยงง่ายๆแกงเขียวหวาน ก็ เป็นเป็นอาหารไทยที่ป้าชอบกินแต่เขากินได้ไงถ้าถ้าเป็นแกงอย่างอื่นเขาอาจจะเผ็ด เขาอาจจะกินไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็ถ้าแกงเขียวหวานนี่ก็จะกินได้นะคะไม่บ่นแล้วบอกอร่อยด้วย <laughs> นะก็เลยทำแต่แกงเขียวหวานไม่ไม่ค่อยได้ทำแกงอย่างอื่นนะคะ นะก็ มันทำง่ายด้วยแหละ เนี่ยก็ตั้งเวลาไปสี่นาทีเนี่ยทำสะดวกสบายค่ะเตาเนี่ยก็ตั้งเวลาได้อ่าเราเราต้องแบบมีตัวช่วยในการทำกับข้าวนะอะไรที่มันสะดวกสบายนี่มันต้อง ช่วยเราไง เราทำงานเหนื่อยโอ้ยทำงาน ทำงานที่ House Strawberry เราก็เต็มที่กับงานกลับมาบ้านเราก็ต้องมาทำกับข้งกับข้าวดูแลลูกเต้าทำงานบ้งงานบ้านเอ่อสารพัดนะคะ เนี่ยค่ะก็ก็ได้อกไก่มาเนื้อก็อกไก่นะคะอกไก่เนี่ย เอามาทำแกงเขียวหวานเนี่ยอร่อยมัน มันราคาถูกด้วยนะเออแกงเขียวหวานเนี่ยทำอกไก่ถ้าไม่มีสะโพกไก่ก็ไม่เป็นไรถ้าแกงเขียวหวานนะอกไก่ก็ไปได้นะคะ เนี่ยมะเขือม่วงเนี่ยอร่อยมากมะเขือมะเขือจากบ้านคุณย่านะคะ มันหวานอ่ะเออมันอ่อนมันหวานแล้วมันสดอืมอร่อย เออก็ใส่กะทิเข้าไป อ่าก็ต้มต้มต้มแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว อันนี้ก็เส้นอุด้งนี้เราก็ต้มเสร็จแล้ว เราก็เอามา ล้างน้ำนิดนึง อ่า นี่นะ ก็ได้ละเส้นอุด้ง เราก็มาทำแกงเขียวหวานไง เออ ใส่หอมหัวแดงเข้าไป อ่า ถ้ามีแครอทก็ใส่แครอทได้นะคะ อ่า แต่พอดี เอ่อ ไม่มีเวลาทำ เอ่อ คนรอกินก็รอนะคะ เอ่อ ก็เอาเท่าที่เรามีนี่แหละ ผัก เรามีแค่นี้ก็ใส่ไปแค่นี้ นะ ก็ปรุงรสค่ะ น้ำตาล น้ำปลา ผงนัว คาซูบุชินะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยเข้าไปด้วย มันจะอร่อยนะ ใส่น้ำมันหอย เนี่ย เครื่องปรุงก็ไม่เยอะ มีแค่นี้แหละ ไม่ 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 ไม่มีผงชูรสนะคะ ที่ ที่บ้านไม่มีผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ อืม ก็ใส่แค่นี้แหละ อ่า เดี๋ยวก็ ก็ต้มต้มต้มให้มะเขือมันนิ่มก็กินได้แล้ว เนี่ยเห็นไหม นี่ ก็ใส่ผักกะหล่ำ ใส่สะระแหน่ เออ แต่งจะได้กินผักไง กินผักเยอะๆ แล้วสะระแหน่นี่มันหอมมากเลยนะ อันนี้คือของปลานะคะ เออ ปลาเนี่ยเขากินนี่แหละ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว อาหารเที่ยง นี่ ชามเบิ่มเบิ่มเลย นี่ เห็นไหม เนี่ยเรากินหอมหัวแดง หอมหัว ไม่ใช่หอมหัวแดง หอมหัวใหญ่มันดีต่อสุขภาพนะ ใส่อะไรก็อร่อย หอมหัวใหญ่อะ นี่ อันนี้ของ อันนี้ของใครเอ่ย อันนี้ของป้า อืม
มะเขือม่วงแล้วก็
ต้องทำของป้าก่อน เพราะรอกินอยู่ค่ะ <laughs> นี่
หอมหัวใหญ่นะ โอ้โหน่ากินมาก
น่ากินไหม อืม นี่ อาหารเที่ยงเนี่ย ง่ายๆ อาหารเมนูเส้นค่ะ
นะไม่ใช่เส้นโซเล็งนะ
ถ้าหน้าร้อนนี่ต้องกินเส้น อืม ถ้า ถ้าหน้าหนาวก็กินตามมีตามเกิดนะ เพราะว่างานยุ่ง เอาเท่าที่มี กินข้าวมั่ง กินโอเบนโตบ้าง กินอะไรมั่ง นี่ ก็วันนี้ก็อาจจะทำเผ็ดเป็นนิดนึง <laughs> ก็ ก็หนักมือ หนัก หนักมือไปหน่อย <laughs> ใส่ ใส่เครื่องแกงเยอะไปหน่อย เผ็ดค่ะ อันนี้ของอีฉันเองนะคะ นี่ นี่เรามากินกัน ไหนฉันก็กินชามเบอเริ่มเลย กินนี่อิ่มถึงมื้อเย็นเลยนะคะ มื้อเย็นกินข้าวไม่ได้นะคะ เนี่ยกิน เนี่ยอิ่มนานค่ะ อิ่มถึงมื้อเย็นเลย ไม่ต้องกินข้าวเลยกลับมาบ้านเนี่ย ไม่ต้องกินข้าวเย็นนะ อิ่มนาน กินนี่จนแบบพุงกลางอ่ะ เออ ต้อง ต้องปลดตะขอกางเกงอ่ะ เพราะว่าพุง พุงยื่นเลยนะคะ นี่ อร่อย โอ้ยกินแล้วมันแบบ อร่อย แกงเขียวหวานนี่คือแบบชอบกินมาก <laughs> มันมันทำง่ายด้วยทำให้อร่อยง่ายไง ไม่ต้องปรุงเยอะ อืม ชอบ อร่อย กินจนพุงปลิ้นเลยค่ะ เออแทบจะไปทำงานไม่ได้ <laughs> ถ้ากินนี่กินเยอะจริงๆนะ เออ กินแบบกินให้แบบสะใจไปเลยอะ่ะ เออ แต่ก็มันเป็นอาหารเที่ยงไม่เป็นไร ยังมีเวลาย่อยอยู่ ถ้ากลางคืนก็กินไม่ค่อยได้นะคะ เออ ก็กินแล้วก็ไปทำงานนะ อยู่ดีมีแฮง มีแรงทำงานนะ กินแล้วทั้งแซ่บทั้งนัว <laughs> แกงเขียวหวาน อร่อยชอบ อืม นานๆจะได้ทำทีนึง เออ แล้วก็ กินแล้วก็ไปทำงาน สู้ๆค่ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แล้วจะกินเผื่อทุกคนนะคะ